สวัสดีนะครับ หมอณัฐโภชนาการนะครับ วันนี้คุณหมอณัฐจะมีเรื่องของการอัปเดตในเรื่องของโควิด สิบเก้า และจะมาเชิญชวนทุกคนในการใช้หน้ากาก อนามัยด้วยความระมัดระวังนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าการติดเชื้อของไข้หวัดโควิด สิบเก้า นั้นเนี่ยติดต่อได้ด้วยกัน สาม วิธีนะครับ คือวิธีที่ที่หนึ่งก็คือการติดเชื้อจากการสัมผัสนะครับ ไม่ว่าท่านจะไปสัมผัส บานประตู สัมผัสช้อน สัมผัสจาน สัมผัสโทรศัพท์ท่านเอง สัมผัสปากกา สิ่งต่างๆที่อยู่ในรอบตัวนะครับ เชื้อโควิดมีรายงานว่าสามารถติดต่อได้อย่างในกรณีของคนขับแท็กซี่นะครับ หรือในกรณีที่ติดต่อจากคนที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกับคนที่เป็นผู้ป่วยนะครับ ข้อที่สองนะครับ คือการติดต่อที่เราเรียกว่า droplet นะครับจากการศึกษาเราพบว่าโควิด สิบเก้า มีความคล้ายคลึงกันกับเชื้อในสมัยก่อนที่เป็นเชื้อซาร์หรือเชื้อเมอร์สนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของ droplet ขนาดใหญ่นะครับ เชื้อซาร์กับเชื้อเมอร์สเนี่ยนะครับ รายงานส่วนใหญ่บอกเลยว่าเชื้อเป็นลักษณะ droplet เป็นเชื้อขนาดใหญ่ ดังนั้นเมื่อเวลาผู้ป่วยที่มีเชื้อดังกล่าวเหล่านี้รวมทั้งโควิดด้วยเนี่ย เวลาที่เราเรียกว่าจามเนาะ อย่าเรียกว่าไอนะครับ เรียกว่าจามเนี่ย เชื้อดังกล่าวเหล่านั้นเนี่ยโดยปกติแล้วมีขนาดใหญ่จะพุ่งได้ไกลแค่ประมาณ สาม ฟุตนะครับ หรือประมาณ หนึ่ง เมตร นะครับ ดังนั้นเนี่ยในกรณีของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เชื้อไปได้ไกล หนึ่ง เมตรเนี่ยคำแนะนำในเบื้องต้นก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณนั่งห่างกับตัวผู้ป่วยนะครับ หรือเดินสวนไปสวนมาแต่ห่างเกินประมาณ สาม ฟุตหรือ หนึ่ง เมตรเนี่ยโอกาสติดก็น้อยอยู่แล้ว เพราะเชื้อเหล่านี้จะ ตกลงไปสู่ที่ต่ำก็คือที่พื้นนะครับ ยกเว้นคุณไปเขี่ยพื้น หรือจับสิ่งสกปรกแล้วมาเข้าจับปากจับหน้าจับจมูก อย่างนี้ก็มีโอกาสติดนะครับ และลำดับที่สามคือลักษณะของ airborne airborne ก็คือเชื้อมันเบามาก มันสามารถผ่านจากอากาศหรือล่องลอยไปได้ ซึ่งคำว่า airborne นี้เนี่ยเราพบในเชื้อวัณโรคนะครับ ถ้าในห้องประชุมในโรงหนังเนี่ย จะติดวัณโรคได้ ถ้าอยู่ในระยะเวลานานๆนะครับ เชื้อหัดที่เราเรียกว่า measles นะครับ ก็สามารถติดด้วยกระบวนการเดียวกันนี้นะครับ การศึกษาเพราะว่าอย่างหัดเนี่ยแม้กระทั่งผู้ป่วยออกจากห้องนั้นไปแล้ว ไปเป็นเวลานานนะครับ คนอื่นเข้ามา เชื้อหัดนั้นยังสามารถจะติดกับคนอื่นได้นะครับ เจอใน อีสุกอีใสครับ เพราะฉะนั้นเชื้อลักษณะนี้เนี่ย ที บี นะครับ วัณโรคนะครับ หัดแล้วก็อีสุกอีใสเนี่ยเป็นลักษณะ airborne แต่ลักษณะของโควิด สิบเก้า เราพบแล้วนะครับว่าในปัจจุบันยังเป็นลักษณะของ droplet คือเป็นแบบที่สอง คือการที่ว่าคุณจะต้องติดมันจากการที่ มันล่องลอยออกมาจากผู้ป่วย แล้วดันเสมหะตรงนั้นเนี่ยมาโดนที่ตัวเรา หรือว่าในโดนที่มือหรืออะไรก็ตามแล้วเราก็จับหน้านะครับ อันนี้ก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการใช้หน้ากากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราฟังต่อไปครับ ทีนี้ความสำเร็จของประเทศไทยเนี่ย เพราะอะไรครับเราพบว่าตั้งแต่พฤศจิกาที่เริ่มมีรายงานที่จีนเนี่ยนักระบาดวิทยาหรือนัก วิชาการทางด้านระบาดวิทยาทางด้านสุขภาพเนี่ยได้เข้าไปติดต่อแล้วก็ทำการศึกษาและควบคุม ตั้งแต่ต้นๆของการที่ยังไม่มีข่าวกระจายของเชื้อนี้ด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยระบบ ท่าอากาศยานของไทยอาจจะยังไม่มีการดีเทคที่ที่เข้มงวดเพียงพอเหมือนในปัจจุบันนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือจะบอกว่าประเทศไทยมีประสบการณ์จากเชื้อเมื่อหลายปีก่อนดังนั้นเมื่อได้รับรายงานเนี่ยทีมกระทรวงสาธารณสุขได้ทำงาน อย่างหนักตั้งแต่พฤศจิกาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ความรุนแรงของโรคเนี่ยมันมาจากการที่คนไม่มีอาการแล้วคิดว่าเดินทางไปประเทศยุโรปจะไม่ได้เป็นอะไรแล้วก็เดินทางกลับแล้วมาติดตรงนี้เป็นความยากของทีมสาธารณสุขแต่ว่าต้องยอมรับว่าทีมไทยทำได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้ประเด็นของสิ่งที่ผมอยากจะออกมาเรียกร้องในวันนี้ก็คือว่ามีความขาดแคลนในเรื่องของหน้ากากอย่างจริงจังนะครับหน้ากากนี้ต้องต้องเรียนแล้วก็ย้ำกับทุกคนนะครับว่าหน้ากากผ่าตัดนี้เนี่ย ในความเป็นจริงแล้วคนไม่ป่วยหรือคนที่อยู่ที่บ้านเฉยๆไม่ได้ไปติดต่อกับคนป่วยไม่จำเป็นต้องใส่เลยด้วยซ้ำนะครับถ้าทราบว่าเชื้อนี้เนี่ย ในระยะแค่หนึ่งเมตรมันก็จะไม่ถึงตัวท่านแล้วนะครับไม่เหมือนกับเชื้อวัณโรคดังนั้นในคนปกติเนี่ยเราเรียกร้องว่าในภาวะที่เกิดการขาดหน้ากากเนี่ย ถ้า ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงก็ขอให้เขานำหน้ากากเหล่านี้ไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์ได้ใช้กับผู้ป่วยที่เขาต้องเจอรายวันนะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างต่อนะครับ เนื่องจากว่าเชื้อนี้เนี่ยอยู่ในคนป่วยแล้วคนป่วยอาจจะมีการไอหรือจามดังนั้นการที่ใส่ในคนป่วยมันจะเป็นเหมือนกำแพงหรือ barrier ในการที่จะลดการแพร่กระจายของเขาไปสู่คนอื่นๆอันนี้แหละมีประสิทธิภาพที่สูงมากร่วมกับการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือล้างมือด้วย สบู่และน้ำเปล่าเป็นประจำก็จะช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อได้นะครับในปัจจุบันผมยกตัวอย่างวันนี้ไปสอนนักศึกษาแพทย์เนี่ยนะครับเราได้มอบหน้ากากให้นักศึกษาแพทย์ไปใช้วันละหนึ่งอันในโรงพยาบาลชุมชนต่างจังหวัดและมอบ หน้ากากผ้าให้เขาอีกสามอันนะครับวิธีการใช้ก็คือว่าถ้าคนที่มีความเสี่ยงน้อยเนี่ยเราใส่หน้ากากอันนี้อยู่ทางด้านนอกแล้วก็ใช้หน้ากากผ้าอยู่ทางด้านหลังนะครับเพราะว่าหน้ากากผ้าเนี่ยเวลาโดนน้ำลายเวลาเราคุยกับคนไข้นึกออกไหมครับมันอาจจะเปียกน้ำลายแล้วก็สกปรกได้นะครับเราก็เอาไปซักแล้วก็ด้านนอกยังสะอาดอยู่ถ้ายังสะอาดอยู่นะครับวิธีการเหล่านี้ทุกคนก็สามารถจะเลียนแบบและนำไปใช้ได้เพราะอย่างน้อยๆต้องบอกว่า เวลาเราติดเชื้อจริงๆเนี่ยเราควรที่จะ เอาหน้ากากที่เราเรียกว่า เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ใช้เวลาที่เขาต้องสัมผัสกับผู้สงสัยจะติดเชื้อหรือว่าผู้ติดเชื้อจริงๆอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่อยากจะขอร้องประชาชนทั่วไปว่าจริงๆแล้ว เอ็น เก้าสิบห้า ถ้าไม่พูดถึง พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นเนี่ยควรที่จะช่วยกันนะครับให้ไปสู่บุคลากรที่จำเป็นต้องใช้โดยเฉพาะโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งพบว่าในบางที่เนี่ยภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ถ้าเราไม่มีการจัดการอย่างเหมาะสมเนี่ยก็อาจจะขาดแคลนและไม่มีใช้ในโรงพยาบาลด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้จากการศึกษาเนี่ยปัจจุบันณวันนี้หรือวันต่อๆไปเรามีการคุยนะครับในทุกจังหวัดจะมีการทำแผนแล้วก็เฝ้าระวังและรวมทั้งการฝึก นะครับเตรียมการล่วงหน้าเวลาที่เกิดเหตุการณ์จริงๆนะครับก็คิดว่าภายในสัปดาห์นี้ก็จะมีข้อมูลต่างๆหรือการเตรียมความพร้อมออกมาให้สื่อมวลชนได้ทราบกันนะครับว่าเราจัดการอย่างไรแล้วข่าวดีก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยน่าจะมีทุกเขตหรือทุกจังหวัดที่จะมีสถานที่จะคอยดูแลคนที่มีต้องสงสัย คอยดูแลผู้ต้องสงสัยที่จะติดเชื้อนะครับแต่เขาอาจจะยังไม่เปิดเผยพื้นที่เพราะว่าอาจจะทำให้คนรอบข้างเกิดความตระหนกตกใจใน คนเหล่านั้นนะฮะนึกออกไหมครับว่าถ้าสถานที่ใกล้บ้านคุณเป็นที่กักกันผู้ป่วยเนี่ยคุณอาจจะเกิดความกังวลใจและเกิดความแตกตื่นได้ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าจังหวัดคงจะมีการเตรียมความพร้อมพร้อมเหล่านี้นะครับเหมือนที่สัตหีบที่เตรียมความพร้อมในการดูแล ในช่วงที่ผ่านมานะครับ นะครับ ในช่วงหน้าร้อนในช่วงเมษาเนี่ยจะทำให้เชื้อสงบได้บ้างเพราะว่าเชื้อนี่สู้กับอากาศร้อนความร้อนของประเทศไทยไม่ได้แต่ถ้าเกิดมันผ่านหน้าร้อนไปได้หน้าฝนอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องคอยติดตามว่าหน้าฝนจะมีการระบาดเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ในส่วนของ เอ็น เก้าสิบห้า ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรารณรงค์ไปให้ใช้กับบุคลากรทางการแพทย์และข้อเสียของมันก็คือว่าถ้าคุณนำมาใช้แล้วคุณใช้ผิดวิธีเนี่ยนะครับโอกาสที่คุณจะได้รับเชื้อก็มีสูงดังนั้นเนี่ยเรารณรงค์ให้คุณใส่หน้ากากแบบนี้เพื่อหนึ่งป้องกันฝุ่นละอองจากตัวคุณเองไปแพร่กระจายคนอื่นและเป็นตัวเตือนว่าเมื่อคุณใส่ไปแล้วคุณจะได้ไม่จับหน้าหรือจับปากอะไรก็ตามอย่างระมัดระวังนะครับ แล้วก็รณรงค์ในเรื่องของการใช้หน้ากากผ้านะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่คุณหมอณัฐคิดว่ามันเป็นอีกเฟสหนึ่งแล้วที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือว่าเราจัดการเคสได้ค่อนข้างดีแต่ว่ามันจะเกิดปัญหาในการใช้ทรัพยากรที่อาจจะไม่เหมาะสมแล้วทรัพยากรของคนที่ควรจะต้องใช้ก็ไม่ได้ใช้นะครับก็หมอณัฐก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากแชร์นะครับในคลิปนี้แล้วก็ฝากไลค์นะครับแล้วก็ใครมีคอมเมนต์อะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube นี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ